ครับสวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาคิด วันนี้ผมจะแจกตัวนะครับ พรุ่งนี้ครับ ตอนเลิกเรียนของผมนะครับ ผมจะแจกตัวนะครับ แต่รอผมอาบน้ำด้วยนะครับ วันวันนี้ทุกคนอย่าลืมส่งชื่อมาด้วยนะครับ ผม ผมจะแจกอุ้ยแจกตัวครับ วันนี้ นี่ครับ ผมมีตัวที่จะแจกครับ ตัวที่ผมจะแจก อ่ามีอ่ะทุกคนครับว่าว่าตัวที่ผมจะแจก ตัวที่ผมจะแจกเดี๋ยวผมไปนะครับ อ่า ตัวที่ผมจะแจกมีตัวนี้สามตัว แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็แอดตัวอีกหนึ่งตัว แค่นี้ครับ ตัวที่ผมจะแจก ผู้โชคดีนะครับ ผู้โชคดีจะมีอยู่หนึ่งสองเอ้ยผู้โชคดีมีอยู่ห้าคนนะครับ ถ้าผู้โชค ถ้าใครโชคดีนะครับ จะได้ตัวพวกนี้ไปเลยนะครับ จะได้ตัวพวกนี้ แต่อย่าลืมอย่าลืมด้วยนะครับ จะขอตัวอะไร ให้คิดให้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าผมมีตัวแค่นี้นะครับ ทุกคนครับอย่าไปสนใจนะครับ มีคนโทรมา วันนี้นะครับ วันนี้ผมผมมาพูดแค่นี้นะครับ ผมผมมาบอกนะครับ ไว้เจอกันอีกที